โจทย์อสมการข้อนี้นะคะเขาบอกว่าจงหาค่าของ c เด็กๆสังเกตดูว่าอสมการในข้อนี้ค่ะอสมการเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า มากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับเป็นต้นนะคะหรือเครื่องหมายไม่เท่ากับ ก็คือมันไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองว่างั้นเถอะ ทีนี้ไปดูกันว่าข้อนี้ค่ะอสมการแก้ยังไง การแก้เหมือนสมการเลย เริ่มต้นก่อนเลยนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูว่าจากตัวเลขเนี่ยในแต่ละข้างมันมีวงเล็บเนาะเอาวงเล็บออกอ่ะเริ่มต้นก่อน อย่าเผลอเอา สิบแปด ไปลบห้าแล้วคือ สิบสาม เนี่ยไม่ได้นะคะ ความหมายเนี่ย สิบแปด เนี่ยมันเป็นของมันมันเป็นตัวตั้ง แต่ลบห้าเนี่ยมันติดกันกับวงเล็บ เดี๋ยวจะต้องกระจายลบห้ามันเข้าไปคูณทุกตัวในวงเล็บก่อน อย่าเผลอเอาไปลบกันแบบนี้ มันคือคนละความหมายกันนะคะ สิบแปด ตั้งไว้ค่ะ เอาลบห้ากระจายเข้าไปเด็กๆ ลบห้าเจอ c ก็จะกลายเป็นลบห้า c ลบห้ากระจายเข้าไปคูณกับบวกหนึ่ง ลบเจอบวกได้ลบห้าหนึ่งห้าเนาะ เครื่องหมายอย่างนี้อ่านว่ามากกว่าเท่ากับแบบนี้นะคะ เหมือนกันอีกอันนึงเจอวงเล็บเนี่ยเปรียบเหมือนมันคูณก็กระจายเข้าไปสามคูณ c คือสาม c สามคูณลบหนึ่งค่ะ บวกเจอลบได้ลบอยู่แล้วสามหนึ่งสามเนาะ ทีนี้ครูอยากให้เด็กๆสังเกตดูว่าไอตัวที่มันติดตัวแปร c อะค่ะ มันมีกันทั้งสองข้างเลย มันคือลบห้า c กับสาม c ควรจะย้ายลบห้า c ไปหรือสาม c ไป มันก็มีทริคอยู่นิดนึงว่าฝั่งไหนมากกว่าให้ฝั่งนั้นอยู่ที่เดิม ระหว่างลบห้ากับสามแน่นอนบวกสามต้องมากกว่า ฉะนั้นเราจะเก็บ c ไว้ทางฝั่งขวา จะย้ายลบห้า c ไปบวกเนาะอ่ะทีนี้พอเรามีเป้าหมายแล้วค่ะ ที่เหลือเนี่ยฝั่งซ้ายเราลบกันให้เรียบร้อยก่อน สิบแปดลบห้า ได้สิบสาม ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ เปรียบเหมือน สาม c ลบสาม เขียนเอาไว้เหมือนเดิมเนาะ และย้ายจากลบห้า c จากลบย้ายมาบวกค่ะ แล้วก็กลายเป็นว่าอีกข้างหนึ่ง สิบสาม เหมือนเดิมมากกว่าเท่ากับเครื่องหมายไม่ได้เปลี่ยนอะไร แต่ตัวนี้ค่ะ สาม c บวก ห้า c ให้เรียบร้อยกลายเป็น แปด c นะ ลบสาม การแก้เหมือนสมการเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเครื่องหมายมันเป็นอสมการเท่านั้นเอง ต่อไป c มันอยู่ทางฝั่งขวาก็ได้ ก็ย้ายตัวเลขที่ไม่เกี่ยวข้องไปอยู่ฝั่งซ้ายให้หมด ลบสาม ย้ายไปบวกสาม เลยกลายเป็น สิบสาม บวกสาม ได้ สิบหก เนาะ อ่ะ มากกว่าเท่ากับ แปด c ค่ะ สุดท้ายเนี่ยเป้าหมายของเราคือต้องการให้มันเหลือ c อยู่แค่ตัวเดียว แปด ติดกันคือการคูณย้ายไปหารค่ะ สิบหก หารแปด คือ สอง นั่นเอง คือข้อนี้เวลาอ่านเนี่ยเราจะไม่อ่านว่าเออสองมากกว่าเท่ากับ c เปล่านะคะ เราจะอ่านจากฝั่ง c เนาะว่า c น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง มักนิยมเขียนเป็น c น้อยกว่าหรือเท่ากับสองแบบนี้ มักจะเขียน c ไว้ในทางฝั่งซ้ายเฉยๆ ถามว่าข้อนี้เสร็จหรือยังจริงๆเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าครูขอต่อยอดให้นิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการเขียนในการแก้โจทย์อสมการเนี่ยปลายทางอีกอย่างหนึ่งคือเอาไปเขียนบนเส้นจำนวนค่ะ เขาพูดถึงสองเนาะอ่ะเขียนสองเด็กๆสังเกตดูว่าเขามีเครื่องหมายมากกว่าเขามีขีดอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยหมายความว่าเออ c น้อยกว่าหรือเท่ากับมันมีเท่ากับอยู่ด้วย เท่ากับเปรียบเหมือนวงกลมทึบ หมายความว่ามันเอาสองได้นะ และ เด็กๆสังเกตดูว่าพอเราเอ่อเป็นวงกลมทึบเสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญคือก็ต้องเขียนด้วยว่าแล้วมันไปขวาหรือว่ามันไปทางซ้ายล่ะ อ่าน c น้อยกว่าหรือเท่ากับสองแสดงว่าต้องไปทางฝั่งซ้าย ไปยังไงก็เขียนหัวลูกศรแล้วก็วิ่งออกไปทางซ้ายนะคะ โอเคครูฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ